สวัสดีครับผม เจอกันอีกคือเก่าเนาะครับเนาะ มื้อนี้ผมสิมาแกะพัสดุนะครับ ให้เบิ่งนะครับ ว่ามีได้รับพัสดุมาเมื่อกี้นี้นะครับ ผมสิมาแกะพัสดุให้เบิ่งว่าข้างในมันเป็นแนวใดนะครับ เอา บ่เสียเวลานะครับ แกะโลดนะครับเนาะ ใช้มือแกะไปเลยนะครับ มาเบิ่งมาของข้างในมันเป็นพิสังเนาะครับ เอามาชมเพื่อหาลางคนเห็นเพิ่นอยากได้เนาะครับเนาะ ผมก็จะได้ถิ่มลิงก์ไว้นะครับ ก็เผื่ออยากได้อยากหยังก็ไปหาซื้อมานะครับ ตัวนี้นี่เป็นแว่นตานะครับ เป็นแว่นตาขยายเนาะ ข้างในมันสิเป็นแนวใดมาเบิ่งนะครับ มีส่วนประกอบหยังแหน่เนาะ เอาละครับ เดี๋ยวหาทางแกะก่อน แกะทางใด ทางนี้เนาะ แกะออกมา เอา มีอันนี้ เดี๋ยวหาแนวมีอันนั้นก่อนเด้อ แป๊บนึง เอา บาดตานี่นะครับ มาเบิ่งกันทางในมันเป็นแนวใด ตรวจนั่น เดี๋ยว เอา นี่ครับ แกะออกมา นี่ เอา มาเบิ่งกันนะครับ ปิ้นไปปิ้นมาอยู่นี่นะเฮา นี่ สะเหลาออกมาเบิดนี่ มีหยังทางในนี่ เบิดเลยเด้อ มีส่ำนี้เด้อ นี่เป็นรูปแว่นตานะครับ รู้สึกว่าจะเป็นแว่นตาขยายนะครับ เอามาใช้งานนะครับ สำหรับผมแล้วผมก็เป็นช่างนะครับ เป็นช่างอิเล็กนะครับผม ช่างอิเล็กทรอนิกส์ ก็บางทีเนาะ สายหูสายตาก็บ่อยากดีนะครับ แนมตัวหนังสือก็บ่อยากเห็นคู่มื้อนี่ กลางคืนแฮงเต็กนะครับ ก็เลยซื้อมาใช้นะครับ แล้วก็มาเลยมาแชร์มาหยังให้หมู่ให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ ว่ามันเป็นตาใช้บ่นะครับ ซื้อมาก็สิมีสายมาหยังอันนี้ สายไว้ฮัดหัวเฮาเนาะ เดาได้นี่ ไว้ฮัดหัวนะครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็น นี่ครับ ตัวนี้ก็จะน่าจะเป็นเลนส์เนาะ ที่เอามาใส่ให้เหมาะกับงานของเฮาเนาะ บางทีเฮาต้องการขยายหน่อยขยายหลายนะครับ มันก็จะมีเลนส์ทั้งหมดนะ 10x นะครับ 10x 15x 20x 25x นะ ประมาณเท่าเนาะ 10 เท่า 20 ประมาณนี้นะครับเนาะ ในการอัตราการขยายของมัน เอา แล้วมาเบิ่งตัวแว่นตากันเลยนะครับ ในตัวแว่นตานี่ก็หน้าตามันต้องแกะออกมานะครับ จั่งสิฮู้ นี่ครับ หน้าตามันเป็นแนวนี้นะครับ เวลาใส่ ใส่เบิ่งเนาะ นี่ เอา เฮ็ดได้สิเห็น เฮ็ดได้ทุกคนสิเห็นเลนส์ของมันเนาะครับ ในการขยายของมัน เดี๋ยวผมจะได้ถอดออกให้เบิ่ง อันนี้เฮาน่าจะสวมเข้าไปในหัวเฮานะครับ ลองเบิ่ง แต่ว่าบางทีเนาะ เขาบอกมันก็จะมีหลอดไฟในนี้นะครับ ว่านะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้เบิ่งนะ หลอดไฟมันมีสองข้างนะครับ หลอด LED เนาะ ไว้ส่องยามกลางคืน หรือว่าในที่มืดเนาะครับ นี่นะครับ นี่ เปิดแก๊กเดียวครับ นี่ ปิด เปิดนะครับ เอาฝั่งนี้เอา ปิด นี่ครับ นี่ ก็ถือว่าความสว่างก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวมันต้องมาลองในที่มืดอีหลีนะครับ อันนี้คือเลนส์ขนาดเท่าใด เลนส์ที่ติดกับอันนี้นะครับ มันสามารถถอดออกได้นะครับ เลนส์ที่เขาติดมาในกระตัวแว่นตานี่ก็จะมีนะครับ นี่ครับ 25 เท่านะครับ อัตราการขยายเนาะ เดี๋ยวผมจะลองใส่ลองเบิ่งเด้อ เป็นจังใดคือบ่นะครับ โอ้ รู้สึกว่ามัวนะครับ รู้สึกมัวนะครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งความเหมาะสมก่อน ว้าย เป็นอันนี้เนาะบาดนี้ ตรงนี้ เดี๋ยว มันน่าจะขยับได้บ่ล่ะ ขยับบ่ได้ เดี๋ยว มันสิง้างได้บ่ นี่นะครับ ง้างออกมานะครับ มันก็ง้างได้อยู่นะครับ นี่ครับ ง้างว่าเฮาสิเอาอันนั้นส่ำใด แล้วผมจะลองถอดเลนส์ออกมาลองเบิ่งนะครับผม มันจะถอดได้บ่ล่ะ การขันเลนส์ของมันนะ ขันแบบใดล่ะ นี่นะครับ ถอดออกมาได้แล้วนะครับ เลนส์ เดี๋ยวผมจะถอดเลนส์ออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดเลนส์ออกมา เอา คือมัวแท้ละบัดนี้ ไปทางใด เอา หมุนผิดทางอีกเสีย หมุนไปทางใดนะ เมื่อกี้นี่มันมีแก๊กของมันเนอะนะครับเนาะ หมุนไปทางใด เอา เนี่ย เมื่อกี้นี่เข้าไปในไหนล่ะ เดี๋ยวนะครับเด้อ มันจะมีบากนะครับ มีบากเป็นร่องตรงนี้ กล้องก็บ่อยากโฟกัสปานใด นี่ครับ มันจะมีบากนะครับ อยู่ข้างบนข้างล่างนะครับ ตรงนี้ก็คือกัน มันจะมีล็อกนะ ตรงนี้เนาะนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่เบิ่ง ใส่เบิ่ง เมื่อกี้มันใส่แบบใดล่ะ แล้วก็หันกลับไป เอา เดี๋ยวนะครับ ก็หน่อยเดียว แก๊กหน่อยเดียวนะครับ มันแก๊กนิดเดียวนะครับ เดี๋ยว ถอดใหม่ดู เออ นี่ครับ ออกแล้วนะครับ ในส่วนของเลนส์นะครับ ในส่วนของแว่นตาก็จะมีนี่เอาไว้สำหรับเฮาอันนั้นเปลี่ยนเลนส์ได้นะ ผมจะออกมาก่อนนะครับ เลนส์ซูม 25 เท่าเนี่ย ผมออกก่อน มันก็จะเอามาออก เอาอันนี้ออกมาให้หมู่เบิ่งนะครับ ให้ทุกคนได้เบิ่งนะครับ ว่าข้างในมันประกอบไปหยังแน่นะครับ นี่บ่มีหยังเลยเด้อ ตรงนี้ก็จะเป็นเลนส์นะครับ ที่เขาแถมมาให้เฮานะครับ เอา มัวอีกนะ ก้มลงจักหน่อย นี่ครับ อันนี้ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเลนส์ขนาดเท่าไหร่ 15 นะครับ 15 เท่าเนาะ ตัวนี้ นี่ 15 เท่า ตัวนี้ อันนี้ขยาย 20 เท่า ส่วนตัวนี้ 10 เท่านะครับ ตัวนี้เนาะ ผมจะลองใส่ 10 เท่าลองเบิ่งก่อนดู เดี๋ยวผมลองใส่ ลองเบิ่งก่อน โอ้ย มันต้องอยู่ใกล้อีหลีได้นี่ มันต้องใช้แบบใกล้ๆ นะครับผม เดี๋ยวเลนส์อยู่ไหน เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งนะ เนี่ยครับ ภายใน นี่ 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 เอา นี่ครับ นี่ มันคือใกล้แท้ละบัดนี้ ถ้ามองไกลๆ นี่มันจะมัวมากนะครับผม เดี๋ยวผมทดลองก่อนนะครับ แล้วผมจะมาสรุปให้เบิ่งว่ามันน่าใช้บ่ เวลาเราเบิ่งตัวหนังสือนะครับ เวลาใช้งานจริงเนาะครับเนาะ โอเค เอาละครับ บัดนี้ผมได้ถอดออกแล้วนะครับ ถอดตัวเลนส์ออกนะครับ อันนี้ก็เหลือแต่กรอบของแว่นตานะครับ คราวนี้ผมจะมานะครับ ถ้าเวลา เอาตรงๆ นะครับเด้อ ก็คือผมใส่ดูแล้วนะครับ ไม่เหมาะกับงานอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตัวนี้ แว่นพวกนี้นะ เหมาะกับงานส่องพระนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเหมาะกับพวกที่เอาไว้ดูระยะใกล้นะครับเนาะ แต่ว่าผมเนี่ยงานอิเล็กทรอนิกส์นี่ไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันต้องเลนส์นะ มันจะเห็นชัดก็ต่อเมื่อเฮาดูใกล้ๆ นะครับ คราวนี้ผมจะมาเทสให้ดูก่อนนะครับ แต่ละเลนส์นะครับว่ามัน เฮาจะมาเทสแบบว่าเป็นอันๆ ไปนะครับเนาะ เพื่อที่จะให้ทุกคนได้ที่เข้ามาดูเนี่ยจะได้เข้าใจนะครับ ว่ามันการใช้งานของมันจริงๆ แล้วพอมันใส่แว่นสายตาแล้วเนี่ย ถ้าเรามาสวมสายตาแล้วเราต้องมองใกล้ๆ ขนาดนี้เราถึงจะมองเห็นนะครับ แต่ความจริงแล้วมัน โอ้ย มันใกล้เกินไปนะครับ ก็แบบถ้าเหมาะกับส่องพระน่าจะได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ อันนี้เลนส์ขนาด เดี๋ยวผมให้ดูก่อน ใช่ละ นี่ครับ เลนส์ขนาด นี่นะครับ 25 เท่านะครับนะ 25x เนาะ นี่ความอัตราการขยายของมันนะครับ คือเยอะสุดแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะมาให้ดูนะครับ เรียงตามลำดับเลยนะครับ 25 25 แล้วก็ 20 15 10 นะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะให้ดู เดี๋ยวผมให้ดู 10 ก่อนแล้วกันนะครับ เอาน้อยๆ แล้วกัน เอา 10 ก่อนนะครับ เนี่ยครับ มัวๆ อย่างเงี้ย ผมจะให้ดูตัวหนังสือ นี่คือปกติเนาะ โฟกัสปกติ ผมจะใส่เลนส์ขนาด 10 เท่าให้ดูก่อนนะครับ ใส่กับตรงเลนส์นี่แหละครับ นี่ เนี่ยให้มันตรงกับเลนส์เนี่ยครับ ผมจะให้ดูนะครับ ต้องขยับเข้ามาใกล้ๆ แบบนี้นะครับ นี่ นี่ครับ มันถึงจะเห็นเนาะ แต่ถ้าเราดูใกล้ๆอย่างนี้ก็ได้อยู่แหละครับ แต่มันใกล้เกินไปนะครับ มันไม่สะดวกในการใช้งานของผมนะครับ ของผมนะ แต่ถ้าใครคิดว่าเอามามองไกลๆอย่างนี้ ถ้าคิดว่ามันได้ก็แล้วแต่จะซื้อนะครับ แต่นี้สำหรับผมเนี่ย พอมาซ่อมเนี่ย สมมติว่ามันมาซ่อมพวกงานอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเอามาดู IC เฉยๆก็ได้อยู่นะครับ มาใส่ตาแล้วก็มองดูไกลๆนะครับ IC ตัวเล็กดูเบอร์ IC ประมาณนี้เนาะ นี่นะครับ ความมันก็ได้อยู่นะครับ แต่ว่าอยู่ในระยะใกล้ๆนะครับ แต่ว่าเวลาเราสวมแว่นตาแล้วเราต้องเอาเข้าใกล้จริงๆนะครับ เวลาเราใส่เข้าไปในกรอบแว่นนะครับเนาะ นี่นะครับ อันนี้ขนาด 10 เท่าเนาะ ไปแล้วนะ 10 เท่าเนาะ เลนส์ขนาด 10 เท่า การขยาย 10 เท่า อ่ะ มาขยาย 15 เท่านะครับ มาเบิ่งการขยาย 15 เท่า เพราะว่ามันก็พอๆกันแหละ เพียงแต่ว่ามันจะระยะอันนี้มันน่าจะ แต่จะทำให้ดูนะครับ มันก็ต้องเข้าใกล้อยู่ดีนะครับ เอาเบิ่งนะ นี่นะครับ ก็พอๆกันนะครับ เลนส์นะครับ นี่ เนี่ย นี่ อ่ะ ไปแล้วนะ 15 นะ 20 บัดนี้นะครับ มาดู 20 เนี่ย ให้ดูก่อน 20 เท่านะครับ นี่ นี่นะ ฮะ ใส่เข้าไป แวบนะครับ เห็นความแตกต่างไหม ตัวไหนดีกว่านะครับ นี่ครับ มันไกลเกินไปนะครับ เวลาดูแล้ว โอ้ย ต้องเอามาเกือบแนบเลนส์นะครับ ถึงจะมองเห็นได้นะครับ ไม่งั้นมันก็จะมัวนะครับ มันจะมัวๆนะครับ แนมไม่เห็นเลยนะครับ เดี๋ยวโฟกัสก่อนนี่ อ่ะ จะให้ดูเนาะ นี่ มัวไหมล่ะ นี่ นี่นะครับ ไปแล้วนะครับ ขนาด 10 เท่าไหร่ละ 20 นะครับ คราวนี้มาดู 25 นะครับ มาดู 25 ดู 25 นี่ อ่ะ มาดูกันนะครับ นี่ครับ ก็พอๆกันนะครับ ก็คือ ก็แล้วแต่ใครจะเลือกใช้ตามความเหมาะสมนะครับ ถ้าใครคิดว่าเอามาดูใกล้ๆแบบนี้แล้วเหมาะกับงานที่เอามาดูใกล้ๆแบบนี้แล้วก็ ถ้าอยากได้ก็ซื้อครับ ราคาก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายนะครับผม อันนี้ผมก็สั่งมาจากจีนนะครับ มันก็เบ็ดเสร็จแล้วรวมค่าส่งค่าอะไรก็ตกอยู่ประมาณ 200 นะครับ ไอ้ชุดนี้นะครับ ทีแรกผมก็จะซื้อมา นึกว่ามันจะใช้เกี่ยวกับงานซ่อมได้นะครับ เอาไว้ดูแบบว่า เวลาเราบัดกรีอะไรอย่างนี้นะ มันจะได้แบบดูแล้วมันน่าจะเห็นชัดเจนหน่อยนะ แต่ปรากฏว่ามันก็ไม่ได้นะครับ ก็แต่ถ้าจะใช้จริงๆก็จะถอดเอามาอันนึงนะครับ เลือกเอาอันนึงแล้วก็มาส่องดูนะครับ เวลาจะดูเบอร์ IC อะไรประมาณนี้นะครับ ผมคงจะใช้ได้แค่นี้นะครับ ถ้าจะเอามาใส่กรอบเลยเนี่ย ผมว่าไม่ได้นะครับ แต่ผมจะใส่กรอบเข้าไปนะครับ สัก 10 เท่าก็พอนะครับ 10 เท่าก็พอดูลักษณะนี้แล้วนะครับ ผมก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ นี่ครับใส่เข้าไป กล้องผมก็ไม่โฟกัสนะครับ ใส่เข้าไปครับเนี่ย นะครับอ่ะหน้าตามันอ่ะ นี่ครับ นี่มันก็ปรับได้อยู่นะครับ แต่ว่ามันก็ ไม่ตรงสายตรงกับตาสักทีเดียวนะครับ เพราะว่ามัน เนี่ย เอางับขึ้นมาแงกขึ้นมาอย่างนี้นะครับนี่มันงับได้ แต่มันขึ้นในแนว เงยอย่างเดียวนะครับ มันแบบว่าเลื่อนมาให้มันตรงกับดวงตาเรานี่มันก็ไม่ได้นะครับ แล้วแต่สายตาใครตามมันว่ามันจะตรงไหมนะครับ เลื่อนไปแบบ เลื่อนให้มันขยับมานี้ ขยับมานี้ ขยับเข้ามานี้ไม่ได้นะครับ มันจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอย่างเดียวเนาะ เดี๋ยวผมใส่ดูอีกทีนึง ดูไม่ได้เลยนะครับสำหรับงานเชื่อม อิเล็กทรอนิกส์ก็จะได้อยู่นะครับ แต่ว่าต้องใกล้ๆนะครับ ต้องใกล้จริง ๆ นะครับ เชื่อมใกล้ๆจริง ๆ ตัวเล็กๆเขี่ยเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้อยู่นะครับ นี่ ก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้แล้วครับ ก็พอได้อยู่ แต่มันใกล้เกินไปเฉยๆนะครับ ผมสรุปแล้วก็ มันแล้วแต่ว่าใครเอามาใช้ด้านไหนนะครับ แว่นตานะครับสำหรับ แว่นตา ประเภทนี้นะครับ ข้อดีของมันก็ นะครับ ก็มีหลอดไฟแค่นั้นแหละครับ ผมเปิดให้ดูแล้วเนาะนี่ครับ หลอดไฟนะครับนี่เวลาส่องกลางคืนเนาะ เห็นไหม ปิดตัวนี้นะครับ ผมทีแรกก็นึกว่ามันจะปรับการขยายได้แบบมีเลนส์มีอะไรเนาะไว้ดูอะไรประมาณนี้นะ โอเคครับ ก็ไม่ถือว่าไม่แพงนะครับ ไม่แพงครับ ก็มันก็สมราคาแหละเนาะ ผมว่ามันสมราคาอยู่นะครับ เพียงแต่ว่ามัน ผมอาจจะมาใช้ไม่ถูกประเภทเฉยๆเนาะ คนที่คิดจะซื้อก็ต้อง เอามาใช้งานให้ถูกประเภทเฉยๆผมจะสรุปง่ายๆคือมันต้องดูใกล้ๆนะครับ มันถึงจะชัดนะครับ มันต้องหรือว่ามันเกี่ยวกับสายตาคุณหรือเปล่าไม่แน่ใจบางคนก็สายตา สั้นสายตาอะไรอย่างนี้เนาะผมก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าสำหรับผมแล้วมันก็สายตาเราก็ไม่ได้ผิดปกติอะไรมากมายนะครับ เพียงแต่ว่า อยากมาบัดกีแล้วฮะมาใช้ในงานอิเล็กทรอนิกส์แล้วมันจะนึกว่ามันจะใช้แบบได้ดีขึ้นนะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับมันก็ไม่ได้แพงมากแล้วก็ มันก็ยังเอามาใช้แบบว่าเอามือจับได้นะครับ มือจับส่องดูว่าขา IC อะไรได้นะครับ ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับกับ แว่นขยายนะครับ แว่นตาขยายแล้วกันเนาะนะครับ อุปกรณ์ทั้งหมดก็มีอยู่แค่นี้นะครับนี่ นะครับเนาะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ตัวนี้มันก็จะมีคู่มือนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูคู่มือก่อนนะครับ ว่ามัน ทำอะไรได้มั่งนะครับ ก็จะมีคู่มือบอกนะ ครับว่าเปลี่ยนเลนส์หรืออะไรยังไงนะครับ ก่อน ก็ต้องดูเอานะครับ นะ มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ต้องขอจบการรีวิวแค่นี้นะครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชม เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย